นี่ติดตั้ง สามตัว เป็นระยะห่างเป็นระยะระยะจ้ะ ไก่มันห่อนอ้าปากสวอสแวอยู่จ้ะ นี่อ้าปากสวอสแวอยู่อากาศร้อนหลาย นี่ปกติไข่จะเป็น เปลือกหนาสีเข้มแบบนี้แล้วจ้ะ ซุมือนี่ขาวไปเบิดเลยจ้ะ ขาวเป็นส่วนมาก ไก่บ่ยอมกินอาหาร ซะอาหารเล่นเต็มพื้นเลยเด้อจ้ะ คุณนะ เตรียมอุปกรณ์สปริงเกอร์จ้ะ ติดติดสปริงเกอร์ให้ไก่เด้อจ้ะติดสปริงเกอร์อยู่เทิงหลังคาเด้อจ้ะ เพราะว่าไก่มันช่วงนี้อากาศร้อน ติดสปริงเกอร์ให้อุณหภูมิมันลดลงเด้อจ้ะ นี่เขาก็สิใส่ คอกละสามตัว เพราะว่ามีไก่สองคอกจ้ะ
ตั้งขึ้นไปเลย
กำลังเช็คอุปกรณ์จ้ะว่าสิใส่อิหยัง
ตั้งขึ้นไปอันบ่ล่ะ
พออีกสี่เซนบ่
เท่าใด
เออสี่เส้น ของน้อยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
ผมก็เอาแบบสีผ่านะ มันยังบ่ต้านทานน้ำหลาย
ไก่มันห่อนอ้าปากสวอสแวอยู่จ้ะ นี่อ้าปากสวอสแวอยู่อากาศร้อนหลาย นี่ขนาดอยู่ใต้ห่มไผ่นะจ้ะ ไปบัดนี้ก็จะขึ้นไปต่อ เทิงหลังคาเลยจ้ะ ติดคอกนี่สามโตเลยจ้ะ แล้วก็ติดคอกนี่อีกสามโตจ้ะ อุปกรณ์ท่อจ้ะ ซอยกันติดสองคน นี่ติดตั้ง สามตัว เป็นระยะห่างเป็นระยะระยะจ้ะ นี่จ้ะสปริงเกอร์อยู่เทิงหลังคา อันนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะจ้ะ เดี๋ยวเห็นบ่ นี่นี่เบิ่งตัวนี้ นี่นะจ้ะ สปริงเกอร์ จะน้ำก็จะหยดลงมาใช้ค้านี่จ้ะ นี่นะจ๊ะไข่ ดีใจเบิ่งความแตกต่างว่าไข่มันสีดยังไงนี่ปกติไข่จะเป็น เปลือกหนาสีเข้มแบบนี้แล้วจ้ะ ซุมือนี่ขาวไปเบิดเลยจ้ะ ขาวเป็นส่วนมาก นี่จ้ะ ไข่เปลือกบางลง ซีดลง แล้วก็ลดปริมาณลงด้วยจ้ะ นี่ปกติจะได้แปดแผง ตอนนี้ก็เหลือห้าแผงเห็นไหมจ้ะ สามสี่ห้านี่ได้ห้าแผง ไข่ลด แล้วก็ไข่เปลือกบาง นี่จ้ะ เขาก็ต้องติดสปริงเกอร์ด้วยจ้ะ เตรียมอุปกรณ์ติดสปริงเกอร์ นี่จ้ะ สีซีด สีไข่ซีดลง นี่จ้ะ เหลือไข่เข้มๆนี่บ่กี่ใบอะจ้ะ สองสามใบเอง นอกนั้นซีดหมดเลยจ้ะ แล้วก็เป็นร่องรอยแบบนี้ร่องรอยแบบนี้ เกิดจากไข่มัน เกิดจากไข่มันเครียดได้จ้ะ ไข่มันเครียดกินอาหารได้หน่อย จ้ะก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ หลังจากที่เฮาติดสปริงเกอร์แล้ว เอ่อ คุณภาพของไข่นี่จะดีขึ้นบ่เด้อจ้ะ เดี๋ยวกะมาลุ้นกัน นี่เด้อจ้ะ เบิ่งไก่ ไก่บ่ยอมกินอาหาร ซะอาหารเล่นเต็มพื้นเลยเด้อจ้ะ พุ่นนะ พุ่นนะ บ่ยอมกินอาหารกันเลย สะทิมหลายแห้ง จ้ะ หลังจากที่เฮาได้ติดสปริงเกอร์ ให้ คอกไก่มีความเย็นเด้อจ้ะ กลับมาเบิ่งนี่จ้ะคอกไก่ ที่เฮาติดสปริงเกอร์ลงไป แม่ไก่ของเฮา ก็ซอยได้บ้างนิดหน่อยแล้วจ้ะ ซอยให้แม่ไก่บ่ตายหลาย แต่ถามว่าตายบ่ก็ตายแล้วจ้ะ มีไก่ตายประมาณสิบโตแล้วจ้ะ จากสภาวะความร้อนที่เกิดขึ้น นี่จ้ะ นี่ก็กำลังเก็บไข่อยู่ ไข่กะ จากที่เฮาได้มือละแปดแผงแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่พุ่นก็กำลังเก็บอยู่ ก็เหลืออยู่ประมาณแผงกว่าๆแล้วจ้ะบ่ถึงสองแผง บ่จ้ะ ไข่แม่ไก่ก็บ่ยอมก็กินบ้างแล้วจ้ะ เนี่ยอาหาร ก็มีกินบ้างแต่ว่า ส่วนน้อย เบิดอาหารน้อยมากเลยจ้ะ ประมาณสิบกิโลต่อมื้อ ปกตินี่ก็จะประมาณสามสิบกิโลจ้ะ คล้ายๆว่าเขากินเพื่อประคอง ประคองชีวิตอยู่ บ่ได้กินเพื่อให้ไข่กับเฮาด้วยจ้ะ คือบ่มีแห้งออกไข่วันเถาะ กินได้แค่ว่าจะคองพ่อบ่ตายด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ก็กินน้ำได้แน่ น้ำก็ เอายามาผสมแน่จ้ะ พวกยาวิตามินยา แก้โรคหอบโรคหืดหายใจหอบยากๆของไก่นี่ได้จ้ะ นี่จ้ะไข่ ก็มีให้เก็บแน่แต่ว่าบ่หลายลดลงหลายแล้วจ้ะไข่ จากมือละแปดแผงนี่เหลือ ลดลงสุกมือแล้วจ้ะลดลงจากเป็นสี่แผงสามแผง สองแผงล่าสุดก็เหลือแผงหนึ่ง แผงกว่าๆเมื่อวานยังแผงกว่าๆมื้อนี้ก็จะแผงกว่าๆคือกันจ้ะอยู่ประมาณนี้ นี่จ้ะเห็นบ่จ้ะได้แผง แผงกับอีกหนึ่งใบ ในมือ นี่จ้ะ นี่จ้ะก็ถามว่ามันซอยได้บ่สปริงเกอร์ ก็ซอยได้อยู่บ่ให้ตายหลายแต่ถามว่าตายบ่ก็ตายเด้อจ้ะ นี่ละจ้ะ ไก่ไข่เฮา สีสันก็ ประมาณนี้ขนาดก็ประมาณนี้ นี่เด้อจ้ะก็ฝากไว้เนาะสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่เนาะ กะช่วงนา เดือนมีนาเมษานี่ก็คือต้องทำใจไว้เลยจ้ะ แต่ถ้าคอกใด ระบบการจัดการคอกดีๆบ่ฮ้อนจนเกินไปก็จะบ่ค่อยมีปัญหาเพราะว่า อยู่ฟาร์มเฮานี่จะเลี้ยงสองสองหม่องเลยจ้ะ อยู่บ้านนี่ก็ อยู่บ้านนี่เลี้ยงอยู่ใต้เล้า เล้าคือยุงยุงเขาได้จ้ะ ก็จะมีใต้ถุน ไก่อยู่บ้านบ่มีปัญหาจ้ะปกติ แต่ว่าไก่ที่เฮาเลี้ยงอยู่ไฮ่นี่ก็จะ ก็มีปัญหาจ้ะ ไข่ลด ไก่บ่กินอาหารจ้ะ ก็ฝากไว้เนาะจ้ะสำหรับเกษตรกรผู้ใดที่เลี้ยงไก่ จ้ะช่วงนี้ก็อาจจะเจอกันหลายฟาร์มเนาะ ฟาร์มของบ้านไร่ รักษ์ดินก็เจอปัญหาคือกัน นี่จ้ะก็คือซอยเขาทุกทางแล้วบ่ว่าจะติดสปริงเกอร์นะจ๊ะ บ่ว่าจะติดสปริงเกอร์บ่ว่าจะ ให้ยาน้ำแน่ จ้ะแล้วก็ ข้างๆคอกไก่นี่เขาก็มีโฮมไผ่โฮมหยังให้ จ้ะแล้วก็ข้างๆนี่ก็ เห็นป่ะจ้ะเอาสแลนบังแดด จ้ะบ่ให้แดดส่องถึงคอกไก่ คือซอยเฮ็ดทุกทางละ เด้อจ้ะนี่ใบไผ่กับบ่แม่นว่า บ่เย็นแล้วจ้ะเย็นอยู่ แต่สภาพอากาศมันร้อนอีหลีจ้ะ สี่สิบ สี่สิบกว่าองศาบางมือสี่สิบสอง ขนาดตอนนี้นะจ๊ะค่ำแล้วณปัจจุบันนี้ค่ำแล้วก็ยังสามสิบแปดองศาอยู่จ้ะ ตะเว้นคอยแล้วก็สามสิบแปดองศาอยู่ แล้วช่วงกลางวันก็จะร้อนแห้งจ้ะ นี่จ้าก็ฝากไว้เด้อจ้า ปัญหากะค่อยๆแก้กันไปเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กัน จ้าอันนี้ก็ประคองแม่ไก่ไว้เนาะ เรื่องไข่กะบ่ต้องเว้าถึง <laughs> บ่เป็นหยังว่าแต่แม่ไก่ประคองเขาไปได้ เพราะพ้นหน้าร้อนไปกะ ก็หวังว่าเขาก็จะไข่เป็นปกติเด้อจ้ะ นี่จ้ะช่วงนี้ก็เปิดสปริงเกอร์ให้ไปก่อนเนาะ ให้มันพ้นหน้าร้อนไป จ้ะถ้าฝนตกมาอากาศก็สิเย็นก็สิ ก็คิดว่าจะดีขึ้นเด้อจ้ะ นี่จ้ะถ้าจังใดกะ ถ้ามีเหตุการณ์อิหยัง ผิดปกติหรือว่าดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งกันเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้กะ ลา พ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้า จ้าสวัสดีจ้า